ที่สองครับคู่ รองของรายการครับ มวยวันวันศุกร์ประจำวันศุกร์ที่ยี่สิบแปดครับ เสือร้ายศิษย์เจริญทรัพย์ครับแดงน้ำเงินปฏักนิลซินบีมวยไทย
หมัดซ้ายหมัดขวาครับ ปฏักนิล พยายามขยับเข้าหายังไม่ออกนะครับนี่ครับ โดนเตะจ่อมาแล้วคืนด้วยหมัดขวาครับเสือร้าย แทกหมัดซ้ายครับ แข้งซ้ายโต้คืนด้วยขวา ค่อยๆขยับขยับอ้าว แข้งขวาของปฏักนิลครับวืดวาดไปหมัดขวาเตะขวาครับแล้วแถมด้วยขวาอีกหมัดหนึ่งครับเสือร้ายก่อนจาก
สูงยาวกว่าพอสมควรครับดูว่าความใหญ่ความยาวของเขาครับจะสร้างความกดดันให้กับปฏักนิลมากน้อยแค่ไหนครับโอ้จังหวะนี้ครับ โดนเตะขาเจาะยางก่อนครับทางด้านเสือร้ายครับนี่ครับพยายามจะเน้นย้ำเข้าไปครับฮุกซ้ายโอ้ยโดนหมัดขวาครับแม่ ยืนขาเดียวครับจังหวะเผลอใจนะครับทางด้านปฏักนิลครับโดนขวายาวๆที่มาตรงๆของทางด้านเสือร้ายแล้วครับหน้าสั่นไปเหมือนกันครับซ้ายมาครับเตะขาเจาะยางคืนไปครับพยายามจะเน้นไปที่ต้นขาด้านซ้ายของเสือร้ายครับดูครับปฏักนิล
โอ้เน้นแบบนี้น่าสนใจเลยครับ ยางของเสือร้ายทนได้ไม่ได้ครับส่วนหมัดของเสือร้ายก็น่าสนใจนะครับ เนี่ยซ้ายซ้ายเบิกทางแล้วขวาครับต่อยเข้าไปครับเสือร้ายแข้งซ้ายปฏักนิล ถีบไว้ก่อนครับ นี่แข้งซ้าย หมัดขวาคืนครับแล้วก็เตะเจาะล่างคืนไป
เนี่ยพยายามจะอาศัยร่างกายที่ใหญ่กว่าพอสมควรแล้วครับเดินอัดเดินบดเดินชนเข้าไปครับเสือร้าย แต่ว่ายังเดินแบบสุขุมครับ ยังรัดกุมครับเพราะว่ารู้ดีอยู่แล้วครับพลังกำปั้นของปฏักนิลนี่ หนักแรงพอสมควรแล้วครับขยับแม่จังหวะนี้ครับจะเตะขาแต่ว่าโดนถีบซ้ายเบรกไว้ก่อนครับนี่ครับขวาไม่ถึงครับเตะขาก็ยังจังหวะไม่ให้ครับทางด้านปฏักนิลครับโดนซ้ายคืนทันทีครับแม่จังหวะนี้ครับ เสือร้ายครับซ้ายยาวๆเตะไปที่บริเวณต้นแขนแล้วครับ แต่ว่าไม่สนใจครับทางด้านปฏักนิลครับพยายามจะเจาะจะหั่นเข้าไปครับ ให้เช็ดให้เจ็บให้ย่อก่อนแล้วครับขาซ้ายของทางด้านเสือร้ายครับพี่เอก
ขยับมาต่อยครับ ปฏักนิลแข้งขวาดึงหลบได้เสือร้ายขยับเข้าไป ไม่ชัวร์ก็ยังไม่ออกครับแข้งซ้าย เตะขวาเจาะล่างครับปฏักนิลหมดยกสอง
ขยับเร็วขึ้นนะครับ แตกต่างจากสองยกที่ผ่านมาครับแต่ว่ายกนี้นี่เห็นได้ชัดเจนครับพยายามกระชับพื้นที่เดินเบียดเดินเข้าไปครับเร็วมากขึ้นกว่าสองยกที่ผ่านมาครับขณะที่ปฏักนิลเองก็ยังคงตั้งรับจังหวะสองได้เหนียวแน่นครับมาดูครับโอ้โหจังหวะนี้ขวาหลุดออกนอกเชือกไปครับพี่เอก
ขยับเข้าไปครับ ถีบไปก่อนเตะซ้ายโต้คืนด้วยแข้งขวาขึ้นมาครับปฏักนิล เสือร้ายขยับแข้งซ้ายปฏักนิลโต้คืนครับเตะเจาะล่าง หมัดขวาครับ แข้งซ้ายเอาเจอหมัดมาดอกนี้ครับโอ้ยหงายเลยครับแล้วนี่ตาค้างครับ
โอ้ โอ้ นี่ครับอย่างที่ผมบอกไว้ครับถ้าเดินเพลินๆนี่มีสิทธิ์หลับหล่นได้ทั้งสิ้นครับแล้วก็เป็นจริงอย่างที่เรียนไว้ครับปฏักนิลซินบีมวยไทยครับ ต่อยหมัดเอาชนะน็อกทางด้านเสือร้ายศิษย์เจริญทรัพย์ไปแบบเด็ดขาดจริงๆครับ
โอ้นี่ครับ จบยกสามเลยครับมวยคู่นี้ครับปฏักนิล เดี๋ยวดูภาพช้านะครับ จังหวะเดินเข้าไปทำมาครับเนี่ยเตะเขาก่อนแล้วกาดเปิดครับโดนหมัดนี้หงายผึ่งไปเลยครับเจอหมัดขวาของปฏักนิล หลับตั้งแต่บนกลางอากาศแล้วครับ จบยกสามครับเบ็ดเสร็จเด็ดขาดเลย